ส.แสงทองการช่างสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านไลโอนะครับ เป็นโครงการของละลินนะครับละลิน Property นะครับ อยู่ตรงพุทธมณฑลสาย4ครับ หลังนี้เป็นงานห้องครัวนะครับ ทำห้องครัวอย่างเดียวเนาะเป็นงานของส.แสงทองการช่างนะครับ อันนี้โครงการใหม่ๆเลยนะครับเพิ่ง จะก่อสร้างนะครับ โครงการเขามีโครงหลังคาหน้าบ้านมาให้แล้วนะครับ หลังนี้เราเลยได้แต่งานห้องครัวนะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าตอนนี้งานถึงไหนแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เรามาตรวจงานเนาะ เมื่อกี้เพิ่งกวาดพื้นไปนะครับแล้วก็ปกติเราจะมีผ้าใบนะครับปูให้นะครับเพื่อที่จะ ป้องกันนะครับกระเบื้องเป็นรอยนะครับ แต่ว่างานนี้เดินไปไกลแล้วนะครับเราก็ ทยอยขนขยะออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ โอเค หลังนี้นะครับเป็นห้องครัว2สเต็ปนะ ห้องครัว2สเต็ปนะครับต้องบอกก่อนว่าห้องครัว2สเต็ปเนี่ยเราขายดีมากๆฮอตสุดๆนะครับต้องบอกว่าฮอตสุดๆตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มทำมาจนถึงเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะปี62มีนาถึงสิงหาเนี่ยผมทำมาเกือบ30หลังแล้วนะ บางหลังผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับถ้าหลังไหนมีโอกาสได้ถ่ายคลิปรีวิวก็จะมานำเสนอนะครับ ห้องครัว2สเต็ปอันนี้นะครับเป็นห้องครัวเหมาะสำหรับบ้านทาวน์โฮมหลังกลางนะครับย้ำเลยนะหลังกลางนะครับ เป็นห้องครัว ที่จะสามารถระบายอากาศได้ดีนะครับเป็นห้องครัวโปร่งนะครับ โอเคนะประมาณนี้ก่อนเนาะทีนี้ระบบคร่าวๆผมจะอธิบายให้ฟังนะ อันนี้เป็นไฟนะครับไฟดาวไลท์เปิดจากในบ้านนะครับเปิดจากในบ้านตรงนี้นะครับ ผมจะเปิดแล้วปิดนะ นี่ นะครับก็คือคุณสะดวกสบายมากเลยนะครับในการใช้งานเวลาคุณจะออกไปห้องครัวคุณก็เปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ออกไปได้เลยเนาะ เวลาคุณเข้ามาคุณก็ปิดตรงนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับต้องบอกก่อนว่าหลังนี้เนี่ย ทางโครงการเขาได้ลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตถ่ายจากข้างนอกนะ เปิดประตูก่อนจะได้มองดูมุมกว้างนะครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ จะได้เห็นกันรอบๆนะครับ หน้างานอันนี้นะครับเราใช้ระยะเวลาการทำก็ประมาณ14 วันนะครับ14 วันได้ขนาดนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขาลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมพูดในข้างต้นเนาะลงเสาเข็มแล้วมีผนังให้แล้วนะครับแต่ผนังเนี่ยความสูงรู้สึกว่า จะประมาณ2 เมตรหรือไม่ก็ประมาณ1.80 เมตรโดยประมาณดังนั้นความสูงของผนังเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเตี้ยเกินไปนะครับสำหรับการทำห้องครัวห้องหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าเตี้ยเกินไปนะครับดังนั้น เราจึงต้องก่อผนังเพิ่มนะครับอันนี้เป็นผนังนะครับที่เราก่อเพิ่มนะครับ เป็นผนังที่เราก่อเพิ่ม เราก่อผนังด้วยอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาจะ แข็งแรงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับอิฐมวลเบาก็คืออันนี้เลยสีขาว อย่างนี้นะครับสีขาวแบบนี้เลย นะครับตรงนี้เป็นผนังที่เราก่อใหม่ขึ้นทั้งหมดเลยนะก่อใหม่ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ1ด้าน2ด้านแล้วก็3ด้านนะครับก่อใหม่ทั้งหมด3ด้านนะครับ พอเราก่อผนังอิฐมวลเบาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขึ้นโครงหลังคาโครงหลังคาเราใช้เป็นเมทัลชีทมีฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะ จากนั้นเราก็ทำฝ้านะครับ ต่อมาเราก็ปูกระเบื้องผนังนะครับแล้วก็ขึ้นหล่อเคาน์เตอร์นะครับ ผมขอพูดไปเร็วนิดนึงนะครับทีนี้ถามว่าทำไมงานมันมีประมาณนี้เองมันไม่เยอะแยะเลยอย่างที่ผมบอกนะครับโครงการเขาได้ลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะยกตัวอย่างนะอย่างโครงการที่ลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านพฤกษาวิวถ้าเป็นพฤกษาวิวเนี่ยโครงการใหม่ๆตั้งแต่โครงการ90ขึ้นไปเนี่ยเขาจะลงเสาเข็มหลังบ้านให้นะครับ หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์นะครับก็จะมีเสาเข็ม นะครับที่ผมนึกออกนะหมู่บ้านกัสโต้นะครับกัสโต้ก็มีเสาเข็มนะครับกัสโต้ก็ของคิวเฮาส์นะครับโกลเด้นทาวน์ก็ของโกลเด้นนะครับพฤกษาวิวก็ของพฤกษาแล้วก็หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านลาลินนะครับที่ผมเจอนะครับทาวน์เฮาส์ที่ลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาพูดเรื่องงานกันกับของเราต่อนะครับ ตอนที่เราหล่อเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าเราฝังเหล็กไว้ข้างในนะต้องบอกเลยเคาน์เตอร์เราแข็งแรงมากๆเลยนะครับคุณดูความหนาสิเนี่ยหนาไหมอันนี้คือมือผมนะนี่ หนาเท่ามือผมเลยนะผมเทปูนเนี่ยหนาไหม อ๋อเอาคุณดูว่ากี่เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อันนี้ตลับอันนี้ไม่ใช่ตลับอันนี้เป็นระดับน้ำนะครับแล้วมันจะมีเซนติเมตรด้วยคุณดูสิ ถ้าคุณไม่เห็นนี่เดี๋ยวผมเอาตลับเมตรดีกว่า นะครับตลับเมตร ดึงให้ดูเลย ครับเกี่ยวตั้งแต่ข้างล่างนะครับขึ้นมานะครับ ขอโทษนะ มีมือหนึ่งถือกล้องนะฮะมือหนึ่ง วัด โอเคเห็นไหมคุณดูสิกี่เซนติเมตรนี่จากข้างล่าง ผมจับให้คุณดูเลยนี่ หนา10 เซนติเมตรเลยนะรวมกระเบื้องนะครับแล้วก็รวมไม้ข้างล่าง ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์เราเนี่ยหนามากๆเลยนะ แล้วข้างในปูนตรงเนี้ยเราฝังเหล็กไว้ข้างใน เหล็กนี่เขาจะเสียบกับผนัง นะครับจะยัดเสียบกับผนังเลยนะครับ ทุกด้านทุกมุมเนี่ยจะมีเหล็กเสียบกับผนังหมดนะครับดังนั้นเคาน์เตอร์คุณแข็งแรงมากๆขึ้นไปยืนได้เลยนะ ขึ้นไปยืนบนเคาน์เตอร์ขย่มได้เลยนะไม่หักนะครับบอกเลยนะไม่หักแน่นอนนะ เจอเงินใครแล้วเนี่ยน่าจะเป็นของช่างนะครับดังนั้นคุณดูนะว่าเคาน์เตอร์ที่เราหล่อเนี่ยหนามากแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ โอเค ต่อมาเราปู top ด้วย แกรนิโต้นะครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ก็หนาเหมือนกัน กระเบื้องแกรนิโต้เนี่ยสามารถตำโคกตำอะไรได้เลยนะครับ แข็งแรงมากๆผมทุบให้ดูเลย หนาตึ๊บเลยนะครับ ปูกระเบื้องแกรนิตเสร็จ ตรงนี้เป็นคิ้วคุณเห็นไหมมันมีขอบขาวๆ อันนี้เรายังไม่ได้ยาแนวนะ ถ้าเรายาแนวด้วยสีดำจะมองแทบมองไม่เห็นรอยต่อเลยนะ ผมจะบอกให้ นะครับ อันนี้คือคลิปที่แบบดิบๆสดๆเลยนะ ไม่ต้องมาเตรียมไม่ต้องมาจับฉากเลยนะฮะ เราพามาดูกันลึกๆเลย ตรงนี้ที่ใส่ซิงค์นะ ที่ใส่ซิงค์ก็หล่อหนาเลยนะครับ หนาตึ๊บนะครับ ตรงนี้มีท่อระบายน้ำฝังผนัง มีก๊อกน้ำดีอยู่ด้านนั้นนะครับ เราพยายามเอาไว้แยกกันนะครับ บางท่านก็อยากติดเครื่องกรองน้ำนะครับ ก็จะได้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นเนาะโอเค นะครับกระเบื้องใต้เคาน์เตอร์เราปูให้หมดเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงยาแนวนะกระเบื้องใต้เคาน์เตอร์เราปูให้หมดเลย ตรงนี้เราใส่ฝาสเตนเลสให้ด้วยนะครับ ฝาสเตนเลสเนี่ย เป็นช่อง service นะครับ ที่จะเอาไว้ระบายน้ำออกไปสู่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อพักถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งมีขนาด3นิ้วใหญ่ไหม ท่อน้ำทิ้งตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งของรางน้ำนะครับ ผมเอาท่อน้ำทิ้งใหญ่มากเลยนะ ฝังลงตรงนี้นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าช่องชาร์ปช่องชาร์ปที่เป็นมุมเนี่ยเรียกว่าช่องชาร์ปภาษาช่างนะช่องชาร์ป ช่องชาร์ปตรงนี้เนี่ยผมหล่อปิดไว้นะครับ ตรงนี้มันคือ ท่อระบายของรางน้ำฝนนะ ใหญ่มากเลยนะ ดูวัดจากมือผมนี่ ใหญ่ไหมนะครับ ช่องชาร์ปของเรา ปูกระเบื้องเข้ามุมจบด้วย 45 องศานะคุณดูสิ เดี๋ยวเรายาแนวลงไปนะปึ๊บยาแนวลงไปนะปึ๊บสวยเลยสวยงามนะครับ เว้นร่องกระเบื้องไว้นะครับ มีการเสียบกระดาษเสียบอะไรไว้ แต่สมัยใหม่เขาก็จะมีอุปกรณ์เช่นพลาสติกเช่นอะไรพวกนี้เสียบได้นะครับ เราจะเอากระดาษกล่องอะไรก็ได้ อยู่ที่เราประยุกต์ใช้ อยู่ที่ว่างานออกมาจะสวยไหมนะครับ โอเคเนาะ พรุ่งนี้รอยาแนวหมดนะครับ ถ้ายาแนวก็จะสวยกลมกลืนเลย เดี๋ยวตอนจบยาแนวเดี๋ยวผมพามาดูนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นก๊อกฝังผนังนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางเครื่องซักผ้านะ ที่วางเครื่องซักผ้าเนี่ยเรามีระยะประมาณ 95 ถึง 1 เมตรนะครับ 95 เซนถึง 1 เมตรนะครับ วางได้พอดีเลยจะเครื่องใหญ่เครื่องเล็กคุณวางได้เลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ เอาไว้เสียบเครื่องซักผ้านะครับ แล้วตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟไว้เปิดไฟด้านนอก ที่ยังไม่มีไฟเพราะว่ายังไม่ได้ใส่หลอดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ที่วางเครื่องซักผ้า แล้วทีนี้เคาน์เตอร์ของเราเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่ายาวเท่าไหร่นะครับ เคาน์เตอร์ตรงนี้จนถึงมุมนู้นนะครับ ยาวทั้งหมด 3 เมตรนะ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร และตรงนี้ ประมาณ 2 เมตรนะครับ ก็คือ 2 เมตรคูณ 3 เมตรนั่นแหละ จะได้อะไรบ้าง จะได้หน้าบาน 1 ลิ้นชัก แล้วก็บานคู่ บานคู่ได้ 2 ลิ้นชักได้ 1 แต่หลังนี้เจ้าของบ้านเขาเพิ่มบานเดี่ยวขึ้นมา เพิ่มบานเดี่ยวก็ต้องเพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับ ความยาวเคาน์เตอร์คุณจะได้เพิ่มด้วย ปกติที่ผมทำผมต้องบอกเลยว่าผมมีแค่ลิ้นชักกับบานคู่ ความยาวจากมุมสุดนู่นถึงเนี้ย2เมตร40 แต่ถ้าคุณจะเพิ่มบานเดี่ยวก็จะยาวเป็น 3 เมตร นะครับ standard ของผมคือ2เมตร40คูณกับ 2 เมตร แต่ถ้าคุณจะเอาเพิ่มเป็น 3 เมตรเคาน์เตอร์คุณยาวขึ้นที่เตรียมอาหารคุณเพิ่มขึ้นตรงนี้คือที่เตรียมอาหาร เนี่ยคุณจะวางเขียงวางหม้อหุงข้าววางอะไรสารพัดมีปลั๊กเสียบจะวางไมโครเวฟไว้มุมนี้ก็ได้จะวางหม้อหุงข้าวต่อมาเครื่องปั่นน้ำเขียงเขิงได้หมดเลยนะครับ เคาน์เตอร์คุณยาวขึ้นคุณใช้งานได้มากขึ้นนะ อันนี้ก็เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับไม่แพงสอบถามเข้ามาได้นะครับแต่ option เริ่มต้นก็คือจะมีบานคู่ให้1อัน2อันแล้วก็ลิ้นชักจะไม่มีบานเดี่ยวนะครับบอกไว้ก่อนนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยทีนี้มันอยู่ที่ว่าบ้านของคุณเนี่ยสามารถทำเคาน์เตอร์ได้3เมตรหรือเปล่าแต่ถ้า standard ก็คือ2เมตร40เหลือสบายๆนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าอุ๊ยบ้านผมน่าจะทำได้ ดูจากอะไรดูจากประตูกระจกสไลด์เนี่ยนะครับบางหลังเนี่ยหน้าต่างเขามันใหญ่แล้วประตูเนี่ยมันต้องเลื่อนเข้าไปข้างในการกั้นประตูต้องขยับตามแต่หลังเนี้ย บ้านมันเอนมาฝั่งนี้ประตูเอนมาฝั่งนี้ห้องครัวเลยได้ใหญ่ห้องครัวเลยได้ใหญ่ ส่วนโซนซักล้างก็จะเหลือพื้นที่เล็กลงนิดนึงไม่เยอะครับไม่เยอะตรงนี้วางถังน้ำปั๊มน้ำจบนะครับตากผ้าได้สบาย ข้างบนเนี่ยเป็นแผ่นใส ใสเต็มเลยนะ คุณดูสิใสเต็มเห็นไหม สวยไหมครับ เนาะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะมีระแนงเพิ่มให้นะครับระแนงบางตาแต่ลมก็ยังพัดเข้ามานะครับอากาศก็ยังถ่ายเทอยู่นะ โอเคนะครัว2 step ดีตรงไหนอีกตรงนี้นี่ มี เขาเรียกว่าอะไรครับที่ออกของ ฮูดดูดควันนะครับเวลาทำอาหารเนี่ยคุณต้องมีที่ระบายอากาศนะครับอากาศจะออกทางนี้นะครับเป่าออกมาแล้วก็จะออกทางระแนง นะครับดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าอากาศจะไม่ระบายนะ ยกตัวอย่างเนี่ยถ้าฝั่งนี้เขาก่อทึบขึ้นมาอีกตึ้ม นะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมีช่องตรงนี้ที่มันมีระยะห่างกันอยู่ออกได้หมดเลยอากาศออกได้หมดเลยนะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรามีรางน้ำให้ด้วย รางน้ำเนี่ยเราเป็นรางน้ำสแตนเลสอย่างดีเลยนะต้องบอกก่อนว่าเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับสั่งพับอย่างดีเนาะ โอเคคุณเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครัว2 step นะ มีกระจกเข้าไปนะครับประตูกระจกสไลด์นะครับ แล้วก็เข้าไปในห้องครัวนะครับ พอออกมาด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับเวลาคุณทำอาหารหรือเวลาคุณอยากให้มันระบายอากาศคุณก็ปิดมุ้งลวดนะครับยุงจะได้ไม่เข้าเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้เลยดูรายละเอียดคร่าวๆอีกนิดนึงกระเบื้องใต้เคาน์เตอร์พื้นนี่ยังไม่ได้ปูให้นะแต่ว่าต้องปูแน่นอนผนังปูให้แล้วนะครับ ผนังตรงนี้ปูให้หมดแล้วนะครับปูให้หมดแล้วเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบานเดียวปูให้ยังนี่พอจบมาจะเป็นแบบนี้ปูกระเบื้องผนังให้หมดเลยรอบด้านเห็นไหม แล้วพื้นก็จะปูให้ด้วยนะครับเหลือลงยาแนวผนังนะยังไม่ได้ลง โอเคนะ นะครับ งานคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับโอเค ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามส.แสงทองการช่างนะครับกดเข้าไปดูที่ YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าส.แสงทองการช่างนะครับคุณจะเห็นโลโก้สีส้มๆนะครับและถ้าคุณอยากติดตามคุณกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งใน YouTube ได้เลยนะครับจะมีคลิปดีๆใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับจะเป็นประโยชน์คุณจะต่อเติมมาผมก็ได้หรือไม่ต่อเติมก็ได้นะครับเราไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นเหมือนวิทยาทานเนาะเอาไอเดียไปต่อยอดกันเองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ